หน่อโจดอ้อมก่ออยู่จ้าบัดนี้โอ้ยเซียนหักหน่อไม้โปรเปลโปรเปล
ได้ล่ะ
พี่หน่อหนึ่งอะ
นี่
หน่อบักใหญ่พี่หน่อหนึ่งอะ
ได้คาดหนอพี่น้อง
หน่อมุนค่ะพู้นน่ะหน่อหนึ่งอะค่ะพู้นน่ะอีกอะป๊าดมีแต่หน่อไม้หมดตัวน่ะ
ต่ำ เฮ้ย แม่นตัวเนาะก็ยังว่าปลาเนาะไม่เนาะสวัสดีครับพี่น้องหายหน้าหายตาไปสองสามมือเนาะสามสี่มือแล้วพี่น้องไม่ได้ขึ้นเขาครับ
มื้อนี้มาจับ
งากเปียกสวนมื้อนี้ผ้าเขาปลาครับพี่น้องอยู่กับน้องใหม่คือเก่าครับอันนี้เป็น
หน่อโจด
นอโจดครับพี่น้อง นอโจด นอโจดกำลังออกพี่น้องเปลี่ยนแนวครับมื้อนี้เขาโคกเขาดงครับไม่ได้ขึ้นภูเนาะครับเนาะเปลี่ยนพี่น้องกำลังงามๆครับพอดีหัก นอโจดนี่เพิ่นว่าผู้ใดปวดแข้งปวดขาเพิ่นบ่ให้กินหน่อไม้แม่นบ่
แม่น
น้ำปวดแข้งปวดขาแต่ว่าหน่อนี่เพิ่นผู้เฒ่าว่า
กินได้
กินแล้วบ่ปวดขาปวดแข้งปานใดครับต้มโดนๆจังหน่อยให้มันจืดมันจังสิแซ่บครับพี่น้องกับน้ำพริกกับตำบักหุ่งปัดโธ่
แซ่บ
ได้ตีมือไว้คือเก่าครับ
<laughs>
ยุ่งหัวไว้กันไปครับนั่งเบิ่งพี่ครับพี่น้องมื้อนี้สิได้หลายบ่
ไปค่ะ ตามล่าหาโจดหมุนป่าคือเก่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ถ่ายด้วยไอ้ถ่ายด้วย
หมุนป่าคือเราพี่น้อง
ครับ
พอแล้วค่ะนอนนึงค่ะหนึ่งจึ๊ก
ขอบคุณครับ
นั่นน่ะอา
ต้มแซ่บครับ มาโจด
นะคะ
นอโจดใหญ่
เนาะหัวก็เห็นเนาะจอดใช่
โอ้ยคนหาหลายหลายครับ
โอ้ยหลาย
คนหลายหลาย
หน่อโจดก็พากันหาปัน
คนนอแบบนี้นอโจดอ่ะปานนอหัวกันเลยครับพี่น้องหาข้าวเดียวเลย
เป็นจั่งใด
ใช่ว่าคนหาหลายเขาก็สิได้แต่นอนหน่อยๆเดี๋ยวเรียกเขาเจ้า
หั้นเดะ
ครับคนหาเป็นหลาย
อืม
แดงครึ่งๆเลยพี่น้อง
แดงจึ่งครึ่งอยู่ฮ้อยคนหาก็หลายนะอ้าย
ไม่คนหาหลายเสียงเขาพูดเขาพูดมากเลย
<laughs> ก็เลยย่างหนีออกมา ไปไปอีก
แต่สิพ่อได้ต้มนี่ครับพ่อได้ต้มนี่หอดน้อยไงแล้วครับ
อ้าว ก็
ช่วงนี้บ่ได้ใส่มีดเด้อพี่น้อง มันต้องหักเอาสิครับมันแข็ง
มันแข็ง อืม
ยามต้มก็ได้ไปห้อนออกคือเก่าครับเอาแต่หม้ออ่อนๆต้มกิน ใส่พอดีต้ม
<laughs> อยู่ในดงหน่อโจดแล้วจ้า แดงจุยวีเลย
แดงจึ้งครึ่ง
เด้
เพราะมันแดงจื้อพี
<laughs> แดงคือเสียเลย พู้นน่ะจ้ะพี่น้อง เฮ้ย
มีแม่งตัวนี้
พู้นน่ะ หักเอาเลย พู้นหน่อหนึ่งอ่ะ นี่หน่อหนึ่งอ่ะ
หายากยากพี่น้อง
หน่อหนึ่งจ้ะ
มันหก
หน่อโจดมันสิอยู่ในป่าเด้ค่ะ นี่
บ่ได้อยู่ทั้งคู่นะครับ
<laughs> หน่อโจด ผู้ใดเคยกินแน่น้อที่ว่า <laughs> สมัยแต่กี้นี่เขาเจ้า อั่น ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่า
ที่บ่อึดแล้ว
แม่น
ซุมื้อนี้หายากครับปลาปลาเขาเริ่มบ่มี
แม่นค่ะ แซ่บคือเก่า พู้นน่ะ กอหน่อโจดมันจะเป็นประมาณนี้ล่ะ จะรกรกแหน่จักหน่อยเนาะ พู้นแดงจึ่งคึ่งอยู่
ครับมาพ้อแล้วพี่น้องมองคนบ่หาบัดนี้ นำเบิ่งครับว่าสิได้หลายส่ำใด โซนนี้ แดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้อง ยาวแน่แล้วครับ แยกก็ได้เอาพี่น้องครับ ส่ำนี้พอดีกินพี่น้อง ได้เอ๊ะ แดงจึ่งครึ่งเลยครับ มันสิแข็งจักหน่อยนะครับเนาะนี่ โห
หาก็ต้องมองกิน
เราต้องมากินครับคือว่า
หั่นหักเอาเนี่ย เออ
คุณ ก็คุณเลี้ยวเข้าไปแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องเอาไว้นี่ก่อนครับนำมาครับพี่น้องนำมาเบิ่งครับ
หน่อโจดอ้อมกออยู่จ้าบัดนี้ โอ๊ย เซียนหักหน่อไม้โปรเปลโปรเปล
ไปล่ะ
พี่หน่อหนึ่งอะ
เนี่ย
หน่อบักใหญ่ พี่หน่อหนึ่งอะ
ได้ข้านเหรอพี่น้อง
หน่อหมุนค่ะพู้นน่ะหน่อหนึ่งอะค่ะ
ต่ำ
พู้นน่ะ อีกอะ
ครับ อ่อนซ่อนครับแดงจึ้งครึ่งบัดนี้ ครับ โอ้นอใหญ่เนาะ
หน่อใหญ่มาก
ถือว่าใหญ่เลยครับสำหรับนอโจดนอตำนี่
อืม
โคตรหลายต้นส้นต้น
หลาย โอ้โห พูดนะคะ ใหญ่มาก
อันนี้อ้อมไปทางคุณบัดนี้เฮ้ยแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่นเบิดเดะนี่ พี่น้อง หลายคักค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เออฉัน หนาม นี่ นี่
นี่นี่พี่พี่บางพี่ด้วยบัดนี้บางพี่ด้วย
นี่ เบิ่งพี่ นี่ค่ะพี่น้องโอ้
บางพี่ครับพี่น้อง
แดงจึ่งคึ่งอยู่พี่น้องจ้ะ
เกิดแซงกันอยู่ครับ
พู้นน่ะ เอ้ย ป๊าด พู้นน่ะอ้ายหน่อแดงแดง หักเอาแหน่ เห็นบ่
โอ้ยปาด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 พี่น้อง นี่เป็นนอโจดหันมาทางนี้ค้รับบัดนี้
เอ ยงามแท้
พ่อมองแล้วครับ
โอ้ยแม่นเบิดตัวน่ะ
เนี่ย แม่นเบิดครับเฮีย
เอ้ย
แม่นเบิดครับแม่นเบิด
นี่นี่นี่ นั่นล่ะ โซโซดิ โซก่อน พู้นน่ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า
มองแล้ว
จื้อ นี่อ้าย งามคักเนาะ
งามครับแดงจริงๆพี่น้องส่วนนี่
อืม หน่อโจดหลายหลายพู้นน่ะ แต่ว่าเอายากแหน่จักหน่อย
ปลามันหก มนเอาครับ
ก็น้องเอา
แมน
จั่งซี้
นั่นก็แมน
เอาแหละ
โอ้มันยาว
มันก็เอาโลด
เนี่ยอยู่ทั้งกอเนี่ย ทั้งกอเนี่ยอยู่ทั้งกอนี่แมนหมดเลยเขียวๆนะ สามสี่นอยาวเนี่ยแล้ว
ป๊าดพู้นน่ะ หน่องามคัก
อื้อมันจะนอนยังไงพี่น้อง ครับ
เซตอีฉันล่ะค่ะ
ค่อยไปห้อนไหมครับมันได้ห้อนแน่นอนครับ
โอ้ ได้ฮอดเหงา
เอาหอดเงามันติ พุ่นยื้อเข้าไปอีกพุ่นทั้งในพุ่นนะ
เห็นบ่
เฮ้ยอ้อมเข้าไป เฮ้ยกล่องก้นกูดจูดไปพี่น้อง <laughs> ตัวสิได้กิน
เชื่อจะได้กินกับกองกองกอง
ปลามันหกครับมันต่ำ นี่อีกเด้
รอด
ผมมีเมาแล้วนี่ นั่น โอ้ยถ่ายน้ำกับท่าน คุณพี่น้อง นะครับ อ่าตั้งนานนี่แม่นตัวนี้ แม่นเบิดครับพี่น้อง
พูน
ไหวไหมเจ้าม้วนผู้น้อย <laughs> ผู้ใหญ่ที่นั่งท้ายให้ ทำนี่แปรเต็มทุ่งไผ่เขาตีพะนี่
บ่
เอาเลย มาถ่ายดักกันพี่น้องเบิ่งดอกไปรถ พี่น้องเข้าใจดอกว่ามันหายาก <laughs> อู้ยบักใหญ่เลย เอาลงมาโชว์นะสามนอนเนี่ย นี่สามนอนมาก่อนนะก่อนน้ำเธอนะ
ฮะ นะ
ลงมาโชว์พี่น้องนะว่าเออแดงครับแดงงามหลายพี่น้อง บักใหญ่เลย แดงงามครับนะ เอามาเบิ้งเอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง นี่อีกที
ยังบ่จบ
หมุนไปละลายสิหาถุงผ้าของพ่อได้ เฮ้ย ผลงานแล้วพี่น้องบ้านี้
นอน
แดงจึงเครื่อง ปาดเป็นตาหายเลยเนาะ แดงงามครับนอจดมาเนี่ย พูดนะเออ ปาดเตอ ปลาโจดครับ โอ้ ปลาโจดเดี๋ยวมันคือหอดเอาแต่ หอดเอาหายใจวิ่ม โอ้ยหัวตะหมุนสอดออกมาพี่น้อง ไอพ่อมองคนบะ
ห้องออก
คนบ้านหาเนาะ จะน้อยไง
อืม
จะน้อยไงครับ พ่อมองคนมาหา น่ะ นี่พี่น้อง
ยุงก็หลาย
มันก็หลาย พอสิมาเอาจากต้มมันจะได้เฮ็ดถุง
เฮ็ดอัดถุง
อาจจะมาต้มกินกับตำบักหุ่ง
ต้มกินกัน ได้กินหลายบ้านอยู่เดะนี่
โอ้หลายจน เขาไม่มองหายตัวเขาไปต่อเขาสิเมียบ้าน
ไปต่อบ่ซั้น
ต่อก็ไปต่อ
มา
เอาปืนมาใหม่นี่
ยกใส่จั่งซี้
มันก็ยังยังได้
มันคือหยัง
เพิ่งหน้าผากเพิ่นปัวเบิดแล้วพี่น้องยุงกัด
ยุงกัดค่ะยุงกัด มื้อนี้
เดี๋ยวจะพาติง เบิ่งพี่น้อง หน้าผากโปเบิดแล้วเพิ่น
โตมาแล้วค่ะ อันนี้อยู่ในป่าเดะยังมียุงหลายช่วงนี้ยุงหลาย
หลาย
หน่อไม้พันธุ์ใดบุ
มาจุดเขียว
หน่อโจดเขียว ตัดขอแก้ออกจักหน่อยหนึ่ง
มองกินบ่หลายดอกครับหน่อไม้ซุมนี้เฮาก็ไปฮ้อนออก เฮาแค่มันติดคอหลายแต่ว่าคัน ต้มแล้วมันยังแซ่บ แซ่บไผแซ่บมันคือเก่าล่ะครับ อ่าเตรียมถุงอยู่ตัวนี้
เต็มถุงแล้ว นี่คือหน่อ
มาโจทย์คือกันผู้ลางคนว่าอยากลองกิน ก็สำหรับผมก็สิว่าผมก็ว่ามันแซ่บหมดแล้วครับผมกิน
แซ่บเพราะว่า
<laughs>
เราก็โดยกำเนิดเราเรามันก็กินกินจั่งซี้มาแต่น้อยเนาะมันก็
ผมเกิดมาก็อยู่กับป่าโจดมาแต่น้อยเฒ่าใหญ่เนาะ ผมก็ว่ามันแซ่บหมดแล้วผู้ลางคนได้ไปก็สิว่าบ่แซ่บก็มันแล้วแต่รสปากเราครับ
แล้วแต่ความชอบค่ะ ถ้าอยากถ้าพี่น้องอยากกิน
ถ้าอยากลองก็ต้องก็ต้อง
ก็ลองได้
ก็ต้องสั่งไปลองแหล้วเนาะ
จ้ะ ลองเบิ่งเด้อ สิพยายามเฮ็ดให้มันแซ่บแซ่บที่สุด แซ่บที่สุดในในโลก <laughs> แซ่บแซ่บเท่าที่แซ่บล่ะค่ะหน่อไม้มันก็มีรสชาติของมันน่ะค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าเราอยากแซ่บเราก็ไปปรุงรสอีกเอาไปแกงหรือว่าเอาไปซุปหรือเฮ็ดอิหยังก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋า
แกงก็ได้ หน่อโจดนี่แกงได้ครับ
อืมแกงได้หน่อโจดนี่แฮ่งแกงแซ่บจ้ะ
หน่อไหลหน่อโจดแกงแซ่บเบิด
มันแซ่บเว้าเรื่องหน่อไม้มันก็แซ่บไปคนละแบบ หน่อหน่อฮวกก็ต่างหากหน่อไผ่เลี้ยงนี่แฮ่งแซ่บคักอ่อนหวานเนาะ
เพิ่นมักอ่อนๆกันเนาะไผเลี้ยงน่ะ
แม่นจ้ะหน่อไผ่
ไผกิมซุ่งไปจั่งซั้น
แม่น นี่แหละค่ะหน่อไม้ ไป ไปอีกบ่
ไปตั่ว
ไปซั้น <laughs> สิเอามาอับถุงขายสู่พี่น้องได้กินค่ะบ่หลายดอกค่ะแต่ว่าอยากเฮ็ดค่ะลองชิมเบิ่งเนาะแซ่บบ่แซ่บก็ติเตียนเข้ามาได้ค่ะพี่น้องจ๋า
อืม
<laughs> คือหัวดีแท้
โอ้ยอ้าย อ้ายกำลังลงมือพี่น้อง ได้มาแล้วก็มาหั่นครับ
มาหั่นมาเฮ็ดแต่งเอา
แต่ง แต่งปลายแต่งกก ถามว่าหน่อนี่ มันอ่อนบ่
อ่อนอยู่จ้ะ
มันก็อ่อนทางปลายล่ะครับหน่อไม้ ทางปลายมันนี่ก็สิอ่อน ทางนี้ก็สิแก่แหน่ ส่วนหลายคันต้มกินก็สิกินนี่ได้ครับ ตรงนี้ก็สิกินบ่ได้แต่ว่าถัดมาจากนี้ก็สิกินได้เบิดครับ ก็เฮ็ดประมาณนี้ครับ อันนี้หน่อโจดครับ พี่น้องที่บ่เคยกินคันสั่งต้องเปิดใจครับรับว่ามันเป็นจั่งใด
เนาะ มันสิแซ่บ
เปิดใจรับ ต้องเปิดใจรับครับว่ามัน มันเป็นจั่งใด <laughs> จั่งสิรู้รสชาติครับ
มันจั่งสิรู้อย่าให้ผู้ใดตั๋วได้เนาะอ้ายเนาะ
มันจั่งสิรู้ ครับ ถือว่าเอาไปลอง ผู้ใดอยากลอง ผู้ใดเคยกินแล้วก็สิพอสิรู้อยู่ครับ
แม่น
มันเริ่มหายากแล้วครับ
เริ่มสิสูญพันธุ์คน
บางหมู่บ้านแทบสิบ่มีแล้วครับ คันสมัยก่อนก็สิหลายอยู่ล่ะครับ ตามโคกตามป่า ซุมื้อนี้ป่าก็เหลือน้อยแล้วครับ
คน
หากินยากต่อไปได้ สูญพันธุ์พู้นล่ะผม ผมว่าเหลือก็สิเหลือน้อยลงเรื่อยๆพี่น้องหายากขึ้นเรื่อยๆ ต้มกับตำบักหุ่งครับ
เข้ากันดีเลย
พอได้กิน เวอร์ชันนี้จงเปียกไว้นำเด้อพี่น้องผู้ลางคนกินต้มหน่อไม้เพิ่นว่าต้องได้ปอกเปียกมันจั่งได้ฟีล
แม่น แม่น
อีหลีเด้อครับหน่อไรคือกัน
เนาะ
คันได้ปอกเปียกมันจั่งคือกินหน่อไม้ต้มจั่งค่อยคือกินหน่อไม้มันได้ฟีลได้ฟีลปอกเปียกนำครับ
พี่น้องเห็นพี่น้องเพิ่นผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะเพิ่นคิดฮอดบ้านเพิ่นเห็นเปียกมันโอ้เป็นจั่งซี้ติ เป็นจั่งซี้ติเปียก
เปียกหน่อโจดติ
เออแต่งกันแล้วก็มาล้างจ้ะพี่น้องพนักงานผู้ซอยค่ะ
ซอยกวนให้ซอยเฮ็ดเปียก
แม่น ซอยหยังบอกพี่น้องไหมสวัสดีครับไป
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มันคัดติบัดนี้
แม่นทำความสะอาดขนมันค่ะ
แต่มาถุงผ้าหนึ่งบักใหญ่เหลือส่ำนี้เด้อพี่น้องบ่หลายเด้อครับหลายขั้นตอน
ได้ส่ำนี้ล่ะ หน่อน้อยหน่อใหญ่ค่ะกันค่ะพี่น้องน้ำมาใส่ถุงเลยล่ะ
น้องจอย
สวัสดีครับไป
สวัสดีครับเร็ว
เบ
โอ้สวัสดีป่านผู้แทนมาหาเสียงแต่
ย พี่แคน
พอทางเราก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปตัดแต่งอีกครับก่อนสิใส่ถุง
ครับ
ครับ
เออ
โจดแดงจึ้งครึ่ง
เข้าไปหามาได้ใส่
มาตะปลาตะโขกหัวลูกไอ้หมนปลาน้ำก็หลายหลายน้ำบักเล็บแมวก็หลาย
โอเค
เสื้อสีได้มายุ่งก็หลายบัดนี้ก็มาแพ็คถุงครับแพ็คถุงขึ้นตาชั่งถุงละครึ่งกิโล
คือทรงเบาเลย
มันบ่หนักขึ้นอะไรเลย
เนาะ
หน้าหวกจังหนัก
แม่นเนาะห่วงนี่นะอืมอืมโอ้พอซื้อกินตัวนั้นเนาะปวดอ่ะปวดอ่ะเท่านี้ละค่ะเพิ่มความแซ่บด้วยน้ำตาลด้วยค่ะ
เอาเลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลยวิธีการเฮ็ด
แล้วก็เป็นหยังที่ใส่น้ำตาลว่าที่จะ
ใส่น้ำตาลนำ
เพื่อเพิ่มความแซ่บได้เนาะแล้วก็ความจืดความเค็มของหน่อไม้มันก็สิได้ลดลง
เวลาเราเอาไปกินเอาไปต้มมันสิจืดเร็วครับ
แม่นจ้ะเนี่ยค่ะใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำตาลเข้าไปตอนที่หนึ่งครับ
อันนี้ก็อันนี้ลดลงได้ค่ะพี่น้อง
ดูดลมก่อน
นี่จักหน่อย
ผู้ลางคนเพิ่นก็เอามือรู
แม่นฮีไล่
ไล่ลมออกมาครับ ผู้ลางคนปากดูดเด้อพี่น้อง
ใจ
<laughs> อีหลีครับ
สู้สิแล้วเป็นลมพอดีค่ะ
ปากดูดลมออก
บ่ไหวค่ะ
ผู้ลางคนก็เอาคุใส่น้ำมาครับไล่อากาศ
เนี่ยค่ะก็จะประมาณเนี้ยแหละค่ะ
ว่าหนองบัวใส่เครื่องสูบน้ำสาน้ำเล็กน้อยครับ
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เอาไปนึ่งเนาะ
แล้วก็ไปนึ่งครับ
นึ่งแล้วก็มาซ้อนถุงอีกเด้อค่ะ
อืม
กำลัง
ถุงเครื่องกิโลพี่น้อง
ถุงละครึ่งกิโล
ไปได้ไปแล้วก็ไป ล้างจักหน่อยแล้วก็ต้มครับต้มโดนเติบจักหน่อยครับหน่อนี่สิ
แม่น ต้มเลย
คันต้มบ่จืดสิขม
มันจะขม
ต้มจักหน่อยครับ โดนเติบจักหน่อยหน่อไล่คือกัน
คือกันล่ะกับน้อง ได้จากถุงค่ะพ่อค่ะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ถุง
ได้สิบสี่ถุงค่ะพี่น้องถุงพายหนึ่ง ปิดถุงพายมันค่ะแล้วก็ไปหนึ่ง
สิเป็นหนึ่งนะพี่น้อง
ทำกันหนึ่งค่ะ
ครับตอนเช้าก็มาซ้อนถุงครับพี่น้อง ซ้อนถุงครับ นี่
ใช่
แม่ค้าครับ หน้าบ่ล้างก็ตื่นมาซาวใส่หน่อไม้แล้วพี่น้อง
เอาใส่เลยค่ะ เพราะว่าจะได้แพ็คของส่งลูกค้าต่อค่ะพี่น้องค่ะ
ซาวใส่หน่อไม้ยามนอนก็จนฝันเห็นหน่อไม้ละเมอก็มีพี่น้อง
อัน อันอีหลีค่ะ
โอ้ช่วงนี้หนักครับ หน่อโจดครับพี่น้องน่ะเห็นบ่เวลานึ่งแล้วสิเป็นแบบนี้แหละครับ นึ่งมาแล้วสิเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ
แซ่บด้วยล่ะ
ผู้ใด รับได้ว่าอ่อนอยู่ตัวนี้
อ่อนอยู่
ก็สิมีติดแข็งไปนำแหน่ครับ อันนี้เว้ากันตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อโจดมันสิมีคอคอแข็งอยู่ค่ะตรงนี้ก็จะอ่อนแล้วก็ตรงคอมันนี่ก็จะแข็งค่ะ
ครับ อืม
กัดกินเอาค่ะพี่น้อง
มันสิได้ไปกัดกินเอาครับ
นี่ค่ะแล้วบัดนี้ เราได้เป็นโครงจั่งซี้เนาะค่ะแล้วเราก็มามัดตอง เวลาส่งให้พี่น้องก็พี่น้องก็เอาไปแขวนไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ แขวนไว้
กินบ่ทันก็หาหม้องแขวนแบบนี้ครับ มันจั่งอยู่ได้โดน
ถนอม
น่านเสร็จสิ้นกระบวนการครับหน่อโจดอัดถุงเนาะครับเนาะ
เออ แต่แซ่บค่ะ
อืม
เบิ่งหน่อมันน้ำใสแดงๆ
ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะโจด คือสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นล่ะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ โชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ผู้ใดอยากลองครับ ลองทักมาครับ คันพี่น้องซื้อดีสิไปหามาเฮ็ดให้เบิ่งอีก คันพี่น้องว่ามันแซ่บมันดี
แม่น
ผู้ใดบ่เคยกินก็ลอง ลองไปเบิ่งครับ คันบ่แซ่บก็ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องมาแซ่บค่ะ
<laughs> แซ่บไผแซ่บมันครับ